สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์เสือน้อยงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน ห้า ชุดสามตัว เก้าเจ็ดห้า เจ็ดห้าสาม ชุดสองตัว ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า ล่างให้เด่น ห้า สี่ตัวมาสองตัว หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขสี่ตัวมาแค่ตัวเดียวก็คือ สาม เข้าหลักสิบล่าง โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน สาม ห้า ชุดสองตัว สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ชุดสามตัว ห้าสามสี่ ศูนย์สามแปด เจ็ดห้าสี่ เก้าห้าแปด ระวังชุดเบิ้ล สามสาม ห้าห้า ล่างให้เด่นศูนย์กับเจ็ด ชุดสองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ระวังชุดเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขเด่นล่าง สาม เข้าหลักสิบล่าง เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น เจ็ด สี่ เลขชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดสอง สี่สอง เจ็ดสาม สี่สาม เจ็ดห้า สี่ห้า เจ็ดหก สี่หก เจ็ดแปด สี่แปด เจ็ดเก้า สี่เก้า ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขเด่น แปด เข้าหลักหน่วยบน ชุดสองตัว แปดศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ